มาค่ะ พิมรี่พายเห็นไหมคะหน้าพิมรี่พายพิมรี่พาย แจ่วบองปลาร้าแจ่วบอง แม่อีพิม บายพิมรี่พายนะคะนี่ สั่งมาลอง น้ำพริกปลาร้าบอง น้ำพริกปลาร้าบอง สั่งมาลองกินดู เป็นน้ำพริกพิมรี่พายฟู้ดนะคะก็จะมีหอมแดงตะไคร้ พริกป่นปลาร้าสับใบมะกรูดข่าน้ำตาลทรายมะขามเปียกน้ำมันพืช180 กรัม กระปุกแพ็กเกจดีอะ แพ็กเกจดี ใช้ได้ไม่เป็นกระปุกแก้วแบบทั่วๆไปที่เขาขายหรือพลาสติกเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะลองชิมกันดูนะ แกะ แพ็กเกจจิ้งผ่านค่ะแพ็กเกจจิ้งผ่าน ลองดู นี่มีซีลด้านในให้นะเรียบร้อย เดินทางต่างประเทศได้เลยค่ะ มีเหม็น คราวนี้สิลำบากละแกะไงอะ โอเค เปิดฝา ปุ๊บ กลิ่น ปลาร้าหอมหอมคอปลาร้าค่ะ ปลาร้าหอมหอมเลยนี่แกะฟอยล์ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรามาชิมกันนะ dead air แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ dead air แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ นี่ ในกระปุกลองเลยลองเลย กลัวที่ไหน นี่ปลาร้าปลาร้า ดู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  เห็นไหมอ่ะเนื้อปลาร้าปลาร้าปลาร้า โอเคค่ะ นัว หอม ไม่เผ็ดมาก แล้วก็ไม่แบบปลาร้าไม่เหม็นนะไม่ฉุนปลาร้าคือไม่ได้กลิ่นปลาร้าแรงนำเวอร์อะไรอย่างเงี้ย ใช้ได้ค่ะใช้ได้เลยลองต้องลอง น้ำพริก ปลาร้าบอง พิมรี่พายเข้าไปเลยค่ะ นี่ได้โปรโมชั่นมา1 แถม 1 1 แถม 1เพิ่งถึงสดๆร้อนๆเลย1 แถม 1 F เลยจ้า